สอบ สู้จนเมื่อยแล้วละปู่เอ๋ยบ่เคยสมปรารถนา สู้จนเบิดแห่งใจอ่อนล้า ปู่ศิลาเมตตาลูกแน่ ผู้สาวกับมานีนี่กับมาจอนอนบ่พอย้อนคิดหลายแหง ปัญหารุมเราเข้าคันขีดแดงปู่ศิลาเมตตาแน่เด้อ ขอบคุณครับ
โอ้โหฟังแล้วขนลุกเลย นะโอ้โหฟังฟังทีไรก็มีความสุขนะครับได้ ร้องถวายเสียงนะครับเพลงจาก ผลงานเพลงพญาพาลีแสนธงคงสหัสนะครับเป็นเหรียญที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับวันนี้คุณแน็กได้ทำหน้าที่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเสียงปรบมือให้กับคุณแน็กดังๆอีกครั้งหนึ่งครับครับผมนะครับแล้วก็ทีมผู้สร้างเหรียญพาลีนะครับคุณเตยพนมไพรนะครับคุณไผ่พงศธรโอ้ไม่ใช่นะครับเอ่อเสียไผ่ นะครับเนาะหลายๆท่านนะครับคุณโอดินนะครับแล้วก็ท่านพระครูประหลัดอภิชัยอนันตวังโสผู้ ดูแลนะครับควบคุม ในการมิวสิกต่างๆนะครับเนาะวันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับอ่ะถือว่าเสร็จสิ้นลงนะครับ ติบแบ่งกันเด้อติบเด้อ <laughs> หลวงปู่ท่านให้กำลังใจนะครับนักร้องนะครับให้ทิปด้วยนะครับวันนี้ นะครับก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจของลูกหลานนี่ครับเนาะอ่ะนี่ครับถ้าเสร็จแล้วก็กราบหลวงปู่แล้วก็ ขยับนะครับขยับเดี๋ยวเรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่ข้างหน้าเข้าไป